สวัสดีครับ สวัสดี FC ประพันธ์ซาวด์ทุกท่านแล้วกันนะครับ วันนี้ผม มารีวิวนะครับ มาปล่อยของนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันหอนนะครับ ของยี่ห้อบาเรนเจอร์นะครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใหม่มากครับตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับ เป็นตัวเอาไว้กันหอนนะครับ กันหอนใช้กับไมโครโฟน นะครับ สภาพใหม่มากนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีช่องเข้านะครับ เข้า2ออก2นะครับ แบบนี้ นี่ครับ นะครับสติกเกอร์ยังอยู่เลยครับ ยังไม่มีการแกะนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้นี่เข้า2ออก2อ่ะประมาณนี้เลย นะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่แค่ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ 2,500 บาทใหม่ๆเลยนะครับ 2,500 บาทรวมส่งให้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทร 098 652 4116 Facebook ประพันธ์ซาวด์สุรินทร์ครับ